ท่านพระอาญาครูธรรม หรือพระสกลสมณกิจเจ้าอาวาสวัดโพนทองสมัยนั้น ท่านจะพาพระลูกวัดฝึกทำกรรมฐานภาวนา ซึ่งพระภิกษุฝั้นผู้บวชใหม่เพียงพรรษาแรกก็ได้รับการฝึกอบรมกับท่านพระอาญาครูธรรมด้วย ซึ่งท่านจะพาพระลูกวัดออกธุดงค์ไปยังสถานที่ต่างๆ ซึ่งเป็นสถานที่สงบสงัด เพื่อฝึกหัดภาวนาตามป่าช้า ป่าชัด ภูผาหน้าถ้ำ หลายๆแห่งหลายๆตำบลที่อยู่ในแถบนั้น นับเป็นการออกฝึกธุดงค์กรรมฐานภาวนาครั้งแรกของท่านพระอาจารย์ฝั้น ท่านหลวงปู่สุวัตสุวโจได้บันทึกไว้ว่า การฝึกกรรมฐานภาวนาแต่ก่อนนั้น ท่านมีการอบรมจิตใจให้มีสติโดยวิธีการนับลูกประคำ คือเอาด้ายมา100 เม็ดลูกประคำจำนวน108 เม็ด เอามาคล้องคอหรือข้อมือ แล้วนั่งบริกรรมภาวนา ตั้งสติระลึกคุณพุทธคุณว่าพุทโธพุทโธ เช่นเดียวกัน แต่ต้องนับลูกประคำไปด้วย จนครบจำนวนลูกประคำทั้ง108 เม็ดเรียกว่าชักลูกประคำ เมื่อจบแล้วก็เริ่มใหม่ คือพุทโธ1พุทโธ2พุทโธ3ไปเรื่อยๆ จนกว่าจิตจะสงบตั้งมั่น เป็นสมาธิอย่างแน่วแน่ มีความรู้สึกเบากายเบาจิต พอปรากฏเห็นนิมิตต่างๆ มีแสงสว่างเป็นต้น ถือว่าผู้นั้นได้สมาธิขั้นต้นแล้ว เมื่อพระภิกษุฝั้นอาจาโรได้ศึกษาและปฏิบัติอยู่กับท่านพระอาญาครูธรรมเป็นเวลา2 ปี ครั้งถึงเดือน3ข้างขึ้น ปีพุทธศักราช 2463 พระอาจารย์มั่นภูริทตโต พร้อมด้วยพระภิกษุสามเณรหลายรูป ออกเที่ยววิเวกเดินธุดงค์รุกขมูล มาถึงบ้านม่วงไข่ ตำบลพันนา อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนคร ได้เข้าไปพักปักกรดอยู่ในป่า อันเป็นป่าช้าข้างบ้านม่วงไข่ ฝ่ายญาติโยมชาวบ้านม่วงไข่ เมื่อทราบข่าวว่ามีพระธุดงค์มา จึงพากันดีใจมาก เพราะทุกคนก็อยากเห็นพระธุดงค์ จึงได้กระจายข่าวบอกให้รู้ทั่วกันอย่างรวดเร็ว คณะหญิงชายทั้งเด็กและผู้ใหญ่ พากันออกไปต้อนรับ ได้ช่วยกันปัดกวาด จัดทำที่พักปรากฏและทางเดินจงกรม ตลอดถึงจัดหาน้ำดื่มน้ำใช้ถวาย เสร็จแล้วโยมที่เป็นหัวหน้าผู้เป็นนักปราชญ์อาจารย์ พากันนั่งคุกเข่ากราบพระสามหน แล้วนั่งสงบเรียบร้อย คอยฟังธรรมคำอบรมจากพระอาจารย์มั่นภูริทตโต สำหรับพระภิกษุที่ไปร่วมฟังด้วยในคราวนั้น มีพระอาญาครูดี พระภิกษุฝั้นอาจาโร พระภิกษุกูธรรมทินโน ได้มีใจเรื่อมใสศรัทธา ชวนกันออกไปฟังธรรมเทศนา อบรมปฏิบัติธรรมด้วย เมื่อพระอาจารย์มั่นภูริทตโตได้แสดงธรรมสั่งสอน เริ่มตั้งแต่การให้ทานการรักษาศีลตลอดถึงการภาวนาว่ามีอานิสงส์มากแต่การที่ผู้ให้ทานรักษาศีลไหว้พระฟังธรรมกระทำเจริญกรรมฐานภาวนาที่ไม่ได้อานิสงส์ผลมากนั้นเพราะพวกเรายังมีความเห็นผิดมีความนับถือและเชื่อถือผิดทางธรรมที่พระพุทธองค์นำพาสาวกประพฤติปฏิบัติมา ตัวอย่างเช่นชาวบ้านเรายังบวงสรวงนับถือบูชาหอทดาอารักษ์พูดผีปีศาจพระภูมิเจ้าที่ผีสางนางไม้เคารพนับถือเอามาเป็นที่พึ่งตามความเข้าใจผิดของพวกเราโดยเข้าใจว่าของเหล่านั้นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอิทธิฤทธิ์ดลบันดาลคุ้มครองปกป้องรักษาและป้องกันพยันอันตรายได้จริง มีการฆ่าสัตว์สองเท้าสี่เท้ามีวัวควายหมูเป็ดไก่ตลอดจนถึงเหล้าสุรายาดองของมึนเมาเอามาทำพิธีเซ่นสรวงบวงสรวงเทวดาปีศาจวิญญาณภูตผีพระภูมิเจ้าที่เทวาอารักษ์เขาเหล่านั้นจะได้เสวยเครื่องสังเวยที่เอามาทำการเซ่นสรวงหรือไม่ไม่มีใครเห็นเห็นแต่พวกเจ้าเองนั่นแหละอิ่มเมามึนเมาครึกครื้นกันทั้งหมู่บ้านแล้วสิ่งเหล่านั้นก็จะมาช่วยอะไรเราไม่ได้มีแต่จะมาก่อกวนก่อกินกับพวกเราร่ำไปรอบปีหนึ่งๆก็ต้องเสียวัวเสียควายหมูเป็ดไก่ให้มันทุกๆปีพวกเรามีความเชื่อถือผิดๆเพราะความเห็นผิดนี้แลไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้าที่พาสาวกอุบาสกอุบาสิกาประพฤติปฏิบัติมาการไหว้พระภาวนารักษาศีลให้ทานการทำบุญกุศลจึงไม่มีผลอานิสงส์มากให้พากันเลิกละความเชื่อและนับถือผิดมาตั้งแต่นั้นเสียตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอย่าได้เกี่ยวข้องกับมันอีกอย่างเด็ดขาด เทศนาของท่านพระอาจารย์มั่นในครั้งนั้นทำให้ผู้ฟังเกิดความปิติเลื่อมใสศรัทธาเป็นอันมากและในการอบรมแก่ชาวบ้านม่วงไข่อำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครของหลวงปู่มั่นภูริทตโตเมื่อปีพุทธศักราช 2463 ในครั้งนั้นญาติโยมพุทธบริษัทได้สนใจและกระตือรือร้นต่อการปฏิบัติธรรมเป็นอันมาก การจาริกธุดงค์มาที่บ้านม่วงไข่ของหลวงปู่มั่นภูริทตโตนั้นเกิดประโยชน์มหาศาลเพราะนอกจากท่านมาเมตตาโปรดชาวบ้านม่วงไข่และชาวบ้านละแวกใกล้เคียงให้เลิกนับถือผีหันกลับมานับถือพระรัตนตรัยและหันมาปฏิบัติธรรมกันอย่างจริงจังแล้วพระธรรมเทศนาอันลึกซึ้งอุดมไปด้วยเหตุและผลอันเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์ของหลวงปู่มั่น ยังได้โน้มน้าวชักจูงลูกหลานคนในตระกูลสุวรรณรงค์ ให้เป็นตระกูลอุบาสกอุบาสิกาผู้ใฝ่ธรรมมีใจบำรุงพระพุทธศาสนาเป็นอันมาก และการมาของหลวงปู่มั่นในครั้งนั้นท่านเมตตามาโปรดลูกศิษย์3องค์เป็นพิเศษนั่นก็คือพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรพระอาจารย์กู่ธรรมทินโนและพระอาจารย์กว่าสุมโนพี่น้องตระกูลสุวรรณรงค์ที่ออกบวช เพราะการที่หลวงปู่มั่นภูริทตโต ท่านธุดงค์ไปโปรดณสถานที่ใดท่านย่อมมีเหตุผล หรือที่ไปที่มานั่นคือสายบุญสายกรรมในอดีตชาติอันยาวไกลที่ท่านเคยบำเพ็ญบุญบารมีในพระพุทธศาสนามาร่วมกันนั่นเอง ซึ่งทั้งสามองค์ล้วนเป็นผู้บำเพ็ญบุพเพจะกตปุญญาตาคือเป็นผู้สร้างอำนาจวาสนาบารมีธรรมในอดีตชาติร่วมกันกับหลวงปู่มั่นมาอย่างดีนั่นเอง คำสอนของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทตโตตลอดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชาวบ้านม่วงไข่ และคณะของท่านพระอาญาครูดีพระภิกษุฝั้นอาจาโรพระภิกษุกูธรรมทินโน เมื่อได้ฟังพระธรรมเทศนาจบลงทั้งสามองค์ต่างก็เกิดความปิติปราบปลื้มใจและเคารพเลื่อมใสเป็นอย่างยิ่ง ต่างองค์ก็เกิดกำลังใจมุมานะ อยากบังเกิดความรอบรู้เหมือนอย่างท่านพระอาจารย์มั่น จึงได้พากันปวารณามอบกายถวายตัวเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์มั่นภูริทตโต เพื่อจะได้ไปฝึกได้ศึกษาอบรม ได้รับเอาปฏิปทาข้อวัดปฏิบัติถือธุดงควัตรตามพระอาจารย์มั่นอย่างเคร่งครัด และต่อไปในภายหน้าจะได้ขอติดสอยห้อยตามท่านไปด้วยเพื่อจะได้ไปปฏิบัติรับใช้ท่านในทุกหนทุกแห่ง ครานั้น ท่านพระอาจารย์มั่นและคณะ ได้พักอยู่ที่ป่าช้าบ้านม่วงไข่ตามสมควรแก่อัธยาศัยแล้ว ด้วยท่านคอยพระศิษย์ใหม่ทั้งสามองค์ไม่ได้ จึงได้พาคณะของท่านจาริกออกเดินธุดงค์ไปก่อน เพราะท่านทั้งสามองค์ยังไม่พร้อมในเรื่องบริขารสำหรับออกธุดงค์อยู่ป่าตระเตรียมกันไม่ทัน ถึงอย่างนั้นใจของท่านทั้งสามองค์ก็ไม่ยอมเลิกละความพยายามที่จะติดตามท่านพระอาจารย์มั่นไปด้วย ต่างองค์ต่างก็รีบจัดเตรียมบริขารสำหรับธุดงค์อย่างเร่งรีบ เมื่อพร้อมแล้วจึงออกธุดงค์ติดตามท่านพระอาจารย์มั่นต่อไป ซึ่งการคมนาคมทางภาคอีสานในตอนนั้นยังไม่มีถนนหนทางรถราก็ไม่มี อาศัยเกวียนหรือการเดินด้วยเท้าเปล่า การติดต่อสื่อสารก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก ดังนั้นการออกธุดงค์ติดตามท่านพระอาจารย์มั่นให้พบจึงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากมาก เพราะตามปฏิปทาของท่านพระอาจารย์มั่น เป็นปฏิปทาเพื่อความหลุดพ้น ท่านมุ่งเน้นการปฏิบัติภาวนาเป็นสำคัญ และในขณะที่ท่านอยู่ระหว่างแสวงหาโมกขธรรม ท่านจึงมักไม่อยู่ณที่ใดที่หนึ่งหรือประจำติดต่อกันเป็นเวลานานๆ ท่านชื่นชมอยู่ตามลำพังเพียงองค์เดียวในสถานที่ที่เปล่าเปลี่ยวแสนทุรกันดาร